โฮโนเปิดใส่เอ้าโอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ มีลาเคอร์ผม misplay ไปครับไปทอร์นาโดครับจังหวะเข้าโคโนนี่ snowball ชนเลย Stampede ครับ งงแตกเสียวันนี้ หลอดเอ็มครับผม วินวอล์กแล้วเขาโปยดัดมาครับทิปให้มิลาเคิลเลยครับลิม ลิมบอกว่าขอบคุณครับผมที่ save I misplay เอาใจโรคอปเตอร์มาครับ บี เค บี เปิดทันหรือเปล่าไอโอฮิลแล้วครับผมไม่ทันครับดอกนี้ครับโดนออินเข้าไปส่วนไลออนก็ตายครับมิลาเคิลครับผมบอลเลนิ่งบอลเลนิ่งย้ำกันต่อครับปาดไปครับเสียกันไปคนละสองสองครับผมแต่ ตัวคอของด้านทีมอาริอันยังอยู่ครับผม เสียไปสาวนี้แล้วก็จะว้าวเลยครับบอลเลนิ่งลงล่างครับผมมิลาเคิลโดนชคราปาดดึงกลับไปครับ แล้วก็ตีอีกหนึ่งทีไหมด้านล่างเหมือนจะโดนอีพิกเอามิลาเคิลผมสเต็ปจูครับสเต็ปจูครับผมหลบหลบไปเรื่อยเอาเอสฟอร์ครับผมหลงทางไปแล้วโดนไซเลนครับ มานาเด้งๆกันต่อครับมิราเคิล ทิมเบอร์เชนเอาติดต้นไม้ครับเอสโฟยังไงกันครับเนี่ยสตันมาผมพยายามที่จะทำการใส่คนครับสตันย้ำลงต่อได้ผมโอ้โห หลุดรอดไม่พ้นเงือมือของนานิโกเบบี้อยู่ดีฮะ จุกอยู่นานครับมิราเคิลฮะ นอนยาวไปสี่สิบวินาที เรียกว่าดูนิกมานี่เหมือนเป็นไบโพล่าผมฮะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แปรปรวนไปหมด อิมเบอร์เชนปาดไปครับผมกระโดดลีเรื่อยจะต่อครับไอเอาบอลซัมเมอร์กิสเซสมาผมเปิดแมปกันเลยครับวิ่งเข้าใส่แล้วนอร์เข้าสโนว์บอลช่วยแล้วนอร์เข้าไว้ก่อนลากสโนว์บอลเข้าไปไกลที่สุดยังไงดีออราเคิลผมกันเวทแล้วก็ถอยออกมา ตียับใส่ด้านเอสโบวอร์พันต่อยอู้นิโก้ครับเปิดช็อตคริติคอลใส่ด้านคุโรกี้คุโรกี้น่าจะงงอยู่แล้วทีนี้โคโนเข้าไปสามผมเมทิโอบทตามครับไปถึงด้านของเขาดีเอสซินเอสซินตายครับผมแต่ทางไงดีครับทางฝั่งเฟรนบอยได้ จี เอส เซฟไว้เซฟไม่ไหวผมติดไซเลนยาวๆเรียบร้อยคู่ไปผมดับเบิลคิวของด้านลิมฮะ เห็นกันเน่งๆหักวอร์ดไปสตันเปิดมาใส่วอลหลังแล้วซุปเปอร์โนวาเปิดชุดใหญ่โอมิสแลนอัดมิราเคิลอีกแล้วผมยังไงดีโอมิสแลนเข้าด้านโนของฝั่ง ไอ แอล ที ดับเบิลยู ครับสตันเปิดไปหุบช่วยด้านโนของนี่ครับนี่ก็เบบี้ก่อนนี่ก็เบบี้ครับเบนฟูรี่หมุนเพิ่มโดนตีสตันหยุดไว้ก่อนคีตีสตันย้ำถึงของคุกกี้ครับสับสองไปครับจังหวะนี้ฟินิกตายแต่สลาด้าสตันสามแต่ไม่มีคนทำ damage ต่อหรือเปล่าอ้าวนิโกเบบี้ตายวันนี้เหลือที่นั่นลิมครับผมกระโดดถอยออกแต่โดนนักเรียนสตันฮูสตันเหยียบไป damage ปาดผมละลายไปครับเหลือแค่ทางด้านไมคอนโทรฮะคุโรกี้ยังมาเสริมอยู่ครับผมคุกกี้ไปแล้วสแคตเตอร์บัสยิงสองมาพี่กี้สั่งลุยลีเชนเดอร์กัดแล้วก็สตันผมแต่ลิมครับชิงไหวชิงพลีผมบิงครับดักไปอีกทางครับหลบสตันของไมคอนโทรไปได้ พอจะไม่กินเสร็จครับสโนบอลหุบไปวอร์ดพันต่อยมา ไอ แอล เก็บทางด้านตัวของฝั่งเอจินไปได้ครับผมโยกลงก่อนฮุบสตอมไปครับยิงยิงก่อนอีกทีครับมิราเคิลแล้วทางเอ็มจีมาแถมอีกหนึ่งบาททอร์นาโดเบี้ยวผมวางไอซ์วอลก็เบี้ยวอีกทีแต่มีไอชาร์เดอร์จีเอ็นครับผมทุบเข้าให้ทุบเข้าให้โคโนข้อไว้หมดมิราเคิลอยู่วงนอกครับยังไงดีไอโอครับผมฟอลสมิธให้ใครไปแล้วเอ่ยทางด้านโดมิราเคิลพยายามจะถอย พี เอ กระโดดตีย้ำต่อ บี เค บี ตีมิสตีมิสตีสันโดนคริติคอลผมฝั่งด้านตัวของไอเอลกัดกินชีสมาตีใส่นิโกเบบี้นิโกเบบี้ตายอยู่ได้ใส่น็อกต่อที่ด้านลิฟครับผม ไอ แอล จี ไม่อยู่ครับเดินอ้อมอยู่ติดไปเรื่อยติดไปเรื่อยไปสแตมพีโถมเข้ามาตีด้านตัวของฝั่งลิฟเลยขอทีเดียวขอทีเดียวไม่ติดไม่ติดไม่ติดติดจะได้ติดจะได้ตีย้ำต่อฮุบสตอมอยู่ไปดับเบิลเอ็ดย้ำอีกทีผมแต่ไปเลื่อนเฉือนมาจะหน้าพังเอาครับผมฝั่งนั้นไมโครโทจูงหลบไปก่อนจุกซ้ายจุกขวาหน้าหลังตีสตันตีสตันใส่เอสโฟเอสโฟเอสโฟขอทิมทีเดียวไม่ได้ผมตีสตันย้ำอีกทีสตันแล้วก็สตันไหมสตันไหมไม่สตันหมดชะคาปาดไปใส่ไมโครโทไม่โดนแล้วบิงหลบชนะโดนทีมเบอร์เชนไปผมวันเดอร์เพลย์ขึงสามครับผมขึงสามแล้วก็ถอยกลับครับเนื่องจากว่า เอฟ เอ็น จี จะเกิดแล้วฮะ เปิดมาครับผมโถมเข้าไปใส่กนิกซันเปิดไว้ครับ จะกระโดดเข้ามาตี tower ผมด้านนี้ครับ off screen ครับ ไข่ฟินิกก็ระเบิดไปแบบเงาๆไม่มีใครสนใจครับ จอ tower top lane เข้าต่อเราจะเอาถึงด้านของฝั่ง tower barrack ให้ได้ครับอาริอัน และตอนนี้ยังไงดี เบดฟูรี่ปั่นครับผม ดาวก็เทลซันไปครับไมค์คอนโทรลละลายได้แบ็กต่ออีกทีเก้าสิบวินาทีครับเจอแก๊ง stun แบบไม่หยุดครับผม แล้ว talent ของด้านดากอนไนท์นี่มีเพิ่มระยะเวลา stun ด้วยครับตั้งแต่ต้นนะ นี่ก็เบบี้สับไปหากันคุโรกี้เกือบตายผมกระโดดมาก็ไปเอาควักใส่ครับทางด้านตัวของ จักรดอดจักรดอดเบดฟูรี่เดินแบบลื่นๆครับได้โกเลมครับแอคทีฟกันมาย้ำต่อตีจักรดอดไม่เข้าครับจักรดอดกระโดดสับไปอีกครั้งได้เข้าบ่อไปก่อนอีกทีครับนี่ก็เบบี้ถอยครับผม ยังไงครับ มีฮงมีฮิวครับเป็นหมู่คณะแล้วก็ไม่ตี healing ward เพื่อนไม่ตี healing ward ตี healing ward ที่ตี healing ward แล้วตีทางด้านจักไม่เข้าผมอีพิกเซนเตอร์เปิดเข้ามาทางด้านเมโลเคิลเรียบร้อยไปครับดากอนเทลบิงหลบครับทางฝั่งตัวของ จี เอช ครับผมแล้วเหลือคนเดียวกันบ้าหรือเปล่าเอ้ยเป็นเลดบอยตายอยู่ในกลางดงเป็นเลดบอยมาทามเดลิเชนผม ภาพกันบ้านแทบจะไม่มีครับจังหวะนี้ขอใส่บ้านไปครับผม จี จี คอผมคุโรกี้ครับ ตีไปครับผมนิโกเบบี้เอาหน้ามาแนบครับยังไงต่ออีพิกสเตอร์ครับผมเสียบย้ำต่ออีกสองด้านนี้ครับมิราเคิลจะเข้าไปรูดใครดีครับผมไม่ได้ จี เอส ครับโดนถมเข้าใส่ทางด้านคุโรกี้บอดี้บอกให้ จี เอส ผมแบบหล่อเท่และนี่นิโกเบบี้จะตายบอลเลนิ่งปั๊มยิงย้ำต่อใส่ด้านลิมลิมไม่รอดครับผมซื้อเกิดได้ฮะพยายามดึงให้ลึกที่สุดครับผมไลออนซื้อเกิดทางด้านแซนคิงซื้อเกิดแล้วตอนนี้นิโกเบบี้นี่เกือบตายผมโดนอีพิตันเคลี้ยงตามหลังไปเออซิพิเตอร์มาไม่ถึงกระสุนตามหลังมาต่ออีกทีครับผมนิโกเบบี้เกือบไม่รอดแล้วนี่ จี เอส ครับผมลิงฮิวอีกแล้วทางด้านตัวของใจโลคอปเตอร์เดินไม่ออกผมเจอคุกกี้ยัดลงต่ออีกครั้ง สายโคนขึ้นตัดครับผมพยายามจะถอยครับด้านด้านลิมโดนขุนค้อนโบกแต่ขุนค้อนตัวทองหมดครับผมเข้ามาลึกไปหน่อยก็ไมค์คอนโทรส่วนคุโรกี้โดนสตันเวทไฟบรายยับต่อสตันครับผมมอร์สไตเปิดมาเสียบซ้าผมแล้วก็ถอยไปก่อนหรือเปล่าเองทางด้านเอสโฟเอสโฟครับผมไม่รอดเหมือนกันเมกาคิวนั่นไอเอลครับขึ้นมาต่อครับพีกี้จังหวะนี้ตัวทองมาโปรยด้านที่ต่อโดนไปสองตัวคุโรกี้มาเดือดอิมิตันเควียงเร็วริวเชเดอร์จ่อมาคุโรกี้โดนโปกคลินิคอลหรือเปล่าคุโรกี้ตายไปก่อนที่จะคลินิคอลอีกด้วยซ้ำผมแล้วทีนี้มีตายเกิดต่อครับนี่ก็ไม่มีเลี้ยงคูดาวไปได้ผมเพราะว่าผ่านพ้นมาตีเลเวลเต็มแล้วเปิดมาตัวทองผมแฟรงค์คานอนยิงสารรอบทิศทางไปไอเอลจังหวะนี้ยังไงต่อดีลีพยายามจะถอยเจอกระสุนตามย้ำๆก็สวิตพยายามเปิดแมปกันไปไม่มีดีเทคชั่นบิงถอยออกไปแล้วก็คืนเลือดกลับมาได้ผมนี่ก็ไม่มีหัวใส่มิลเคิลมีลเคิลไม่มีคนช่วยแล้วก็ตายไปครับผมมานาหมดครับแล้วโดนเชนซีซี เขาตัวแท็กหรือเปล่าโถมยับครับผมยังไม่จบอยู่แค่นั้นแล้วตอนนี้ครับทางด้านโดนนี้ทีมเชนมาชกลาเปิดไปโดนแปะไปเดอร์จีเอสพยายามจะหลบหนีเคมิงทิ้งเดอร์จีเอสไปเพียงลำพังและ ไอ แอล ที ดับเบิลยู จะเป็นอีกหนึ่งสองหรือเปล่าไอ้บอลทำกิเสร็จไล่ไปสุดระยะแล้วฮะทีมเชนย้ำต่อครับเอสโเปิด บี เค บี ไปแล้วก็วาร์ปกลับแล้วกันครับ ไอ แอล ที ดับเบิลยู กวาดแล้วก็กดวาร์ปครับผมแต่ฝั่งนี้ครับ damage จะล้นหรือเปล่าเอ้ามีคนแหลมมาครับผม ไอโอฮิวให้ผมแล้วก็ relocate ครับบอลเลนิ่งกวาดไปกวาดครับผมเกือบโดนนะเพกหน้าระวังอะตีทะลุ backdoor position ครับผมนิโกเบบี้ครับเหมือนจะอยากเข้า tower tier สี่ครับ นี่ครับสับสับสับไปเลยฮะ ยังไงกันดีครับผม มาดูแซนคิงรอซ้อนด้วยครับ ดามมันเดือดครับอาริยานครับ ปลดคำสาปครับผมเกมแรกแพ้ตลอดครับเกมนี้มาหรือไม่นี่ครับโดนเทคครับผมมิราเคิลครับปิดกล่องเลยไม่ฟิงเกิลได้ฉีดที่ผมซื้อเกิดได้ครับมิราเคิล ตี tower ตรงกลางครับนิโกเบบี้ค้ำเลยครับค้ำแนวหน้าคนอื่นก็ยิง tower ไปเดี๋ยวเขาค้ำเองฮะ ไม่มี damage ครับผมใจโรคเคาน์เตอร์ไม่อยู่ครับดึงไปใส่หน้าโดของฝั่งเนี่ยฮะสแนปไฟเออร์สแนปไฟเออร์รอดครับหรือเปล่าไงมีฮีโร่ไว้ได้ว่าได้ครับ อากาดิมของนั่นเรดคิงครับผมยืนหยัดสู้ย้ำต่อฮะ เอาละครับผมเหลือกันบ้านกันอยู่สองคนครับเรดคิงโบกบ้านเป็นข้อสองดาบทองครับ สองดาบทองสบายใจโบกได้ตัวของไมค์คาโทกลับบ้านไปก่อนแล้วกันลุยลุยยาวๆครับโบกคนและโบกทางด้านตัวของทรวนต่อครับ โอมาครับมอทำกิเสร็จเปิดไปครับผมจังหวะนี้ไซเลนมาต่อที่ไดเอาฟอร์จูเอนคีให้แล้วก็โดดเอาไปก่อนสโนบอลชนครับผมด้านนิโก้ครับ first shot ใส่คุโรกี้คลีครับผมสาดกระจายครับคลีอีกแล้วผมนิโก้ปามีดไปไม่คลีครับผมเลื่อนเหลืออยู่นิดนึงครับเรื่อง จี เอช ใส่โคนครับผมตัดไว้ใส่ริวเชเดอร์จ่อครับผมฟาวสมิธเคลือบให้นั่นไอเอลทีมอยู่และโคโดหรือเปล่าหาเหลี่ยมโคโดไม่ได้ไม่มีใครอยู่เลยมันจะไปครอบที่นั่นทีมซองก็ไม่ไหวครับผมกระโดดไล่ยับดอที่ด้านของมาพีเอพีเอก็โดดหนีดิฟฟิงแบนผมสะดุดลงไว้คุกกี้ช่วยนั่นพีเอไว้ต่อไอชาดึงจับบล็อกลงต่ออีกทีผมใส่หนักที่พีเอต้องโคโดแล้วผมจังหวะนี้ยังไงต้องโคโดผมไม่ไหวจะเคลียร์ฮะตีย้ำตีย้ำตีด้านของเอสโฟไม่เข้า จี เอส พยายามจะถอยผมโคสแนปโคสแนปใส่เอสโฟสแนปครับผม triple kill ของมิราเคิลฮะ ไปย้ำมือไปเอ้า มวยผมเสียนั่นเอจิสครับมาแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับผม เสียก็เสียไปเอาบาแรกต่อฮะ มีบอลพันต่อยมาครับผมบอลสิ่งหนึ่งไว้เซเจียครับโคโดสเปียครอบแล้วคาตาลิซึมมาครับเต็มๆครับดับเบิลคาตาผมโอ้โหมิราเคิลครับปิดกล่องกันเลยทีเดียวฮะ ดอกนี้ครับผมละลายกันหมดครับ พี เอ และน่าจะ จี จี ต่อกันในเกมสามครับ นิกมาอาลีแอนครับสุดมันในค่ำคืนนี้ฮะ